อ่าวันนี้จะทำเมนู น้ำพริกกะปิกุ้งสดนะคะ วันนี้มีข้าวโพดอ่อน มีมะเขือมันดำแล้วว่าแต่จะจะต้มนะ กระเทียมหอมแดง แล้วก็ไข่ชะอมกวางตุ้ง แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ หรือว่าพริกสวนเนาะ มีกะปิเดี๋ยวจะเอาไปย่าง จะไปย่างนะคะ เพราะว่าไม่มีเตาเนาะเฮ็ดเลย เอากวางตุ้งลงนะคะ มะเขือกินได้นะเสียดายมัน นี่ค่ะ ต้มต้มต้มนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะตัก น่าจะสุกแล้วนะคะมะเขือแช่น้ำเย็นไปแล้วนี่นะคะเอาไปย่างนะคะ ย่าง ย่างให้มันหอมเลยโอเคนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาใน คั่วให้มันหอมๆนะคะ แล้วก็ตักกุ้งลงเลย ต้มให้มันสุก กุ้งมันสุกเร็วนะเนี่ยค่ะ ยังไม่ค่อยสุก ให้ละเอียดเลยนะคะ พอเรากินเราก็ปิดไฟที่เราย่างเปิดความแรงนะคะ เพราะว่าเท เสร็จแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไป ใส่แอนโชวี กะปิกุ้งสดนะคะ แล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ดูกันเนาะ ปรุงกันนะคะ จะปอกไปด้วยมีมีเศษไข่ด้วย